มาดูชีวิตโปรแกรมเมอร์ระดับประเทศกัน หลังจากที่ได้รับมอบหมายให้มาพัฒนาระบบฐานข้อมูลด้านลูกเสือที่สำนักงานลูกเสือแห่งชาติอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ร่วมกับทีมงานโปรแกรมเมอร์จากหลาย ๆ หน่วยงานมาช่วยกันในครั้งนี้ ก็ดูเหมือนว่าทางโปรแกรมเมอร์ของเราจะไม่ค่อย enjoy กับการทำงานแบบนี้เท่าไหร่ สืบถามมาว่าเขาบอกว่าเขาไม่ชอบการนั่งทำงานแบบนี้ เขาอยากได้โต๊ะทำงานแบบหรูหรา แบบโต๊ะไม้ หรือโต๊ะแบบทองคำ ว่าแล้วเราจึงได้จัดที่พักให้เขาเพื่อให้เขาได้นั่งทำงานเต็มที่กับที่ที่เขาต้องการ เหมาะกับสิ่งที่เขาต้องการในการเขียนโปรแกรมระดับชาติแห่งนี้ ด้วยการทำงานบนเตียงแบบนี้ครับ สอบถามแล้วการทำงานบนเตียงแบบนี้เป็นสิ่งที่ชอบมาก เพราะว่าเขาต้องได้นอนเขียนโปรแกรม เขียนโค้ด มันได้ดูใกล้และสบายตัวไม่ปวดเอวครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคหนึ่งที่หลาย ๆ ท่านอาจจะนำเอาไปใช้ได้นะครับ ว่าเวลาเขียนโปรแกรมเมื่อยนั่งก็ใช้วิธีการนอนเอาก็แล้วกัน งานออกมาสำเร็จแฮปปี้ทุกคนแน่นอน
จงไว้แต่สู้
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
น้องลาเมขลาของพี่